ดูรองเท้าเรานะคะ หิมะหนา หิมะหนามาก นี่ หนาอยู่เนี่ย หนาถึงเกือบถึงเข่าเลย อันนี้มันละลายไปบ้างแล้วนะ เนี่ย มันละลายไปบ้างแล้ว แต่ถ้ามัน มันไม่ละลายเลยอ่ะ มันจะถึงเอว <laughs> เออ อันนี้มัน มันละลายไปบ้าง มันก็เลยแค่ แค่ไม่ถึงเข่า แต่บางที่ถึงเอวเลยนะ วันนี้หนาวไม่มากนะคะ หนาวแค่ลบสอง หนาวแค่ลบสององศา ก็เลยมาเดินถ่ายได้ ถ้าหนาวจะจัดลบยี่สิบห้า เราก็ไม่ค่อยอยากออกจากบ้านนะ เพราะมันหนาว หนาวจัด อ๋อพาชมรอบๆนะคะ ท้องฟ้าก็สีสีฟ้าสวยงามนะคะ ก็จะมีสัตว์มาเดินประจำแหละ แต่เราไม่เห็นเขาไง เพราะว่าเขามากลางคืน มาประจำแหละ เดินอ้อมบ้าน ทั้งข้างหน้าบ้านหลังบ้านเดินตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายเอ้ย กวางเอ้ย กระรอกกระแตมีหมด <laughs> เออ มีหลายชนิด ถ้าเราอยากเห็นเราต้องแอบส่องไง เออ เราต้องแอบส่อง เห็นไหม รอยกวาง ที่นี่กวางจะชุมนะ กวางจะเยอะ ว่าเขาจะปล่อยให้ล่าเป็นบางครั้งนะ มันจะมีฤดูล่า ล่าสัตว์ ถ้ามันเยอะเกินเขาก็จะปล่อยให้ล่า แต่เขาก็จะกำหนดว่า คนหนึ่งล่าได้กี่ตัวกี่ตัวอะไรเงี้ย แล้วคนที่ล่าไม่ใช่ใครก็ได้ไปล่านะ คุณต้องมีใบอนุญาตนะ ใบอนุญาตล่าสัตว์นะคะ ไม่รู้ว่าแพงแค่ไหน ในการขอใบอนุญาต แล้วปืนก็ต้องมีทะเบียนนะ ไม่ใช่ปืน คือนั่นแหละ การทำอะไรที่นี่ก็ต้องใช้เงินเนาะ <laughs> เออ ใช้เงินเนี่ยก็รอยกวาง กวางจะเดินประจำ เราก็เดิน เดินเล่น กลางวันเราก็เดิน เพราะว่าตอนมืดๆกวางมันจะมาเดิน เพราะมันกลัว กลัวคนเนาะ โอเคค่ะ นี่นะคะ พระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นลำไรนะคะ หน้าหนาวก็พระอาทิตย์จะขึ้นช้านะ พระอาทิตย์จะขึ้นประมาณเก้าโมงเช้า แล้วก็จะเริ่มมีแสงสลัวสลัวนะคะ พอบ่ายสามปุ๊บพระอาทิตย์ก็เริ่มตกอีกแล้วนะคะ นี่คือหน้าหนาวประเทศฟินแลนด์นะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนะ หน้าร้อนนะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นตอนประมาณตีสี่พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะคะ ตีสี่ตีห้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็พระอาทิตย์ตกเที่ยงคืนนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนประเทศฟินแลนด์นะ ก็จะนอนลำบาก <laughs> เออ ใครที่นอนเร็วก็จะนอนลำบาก เพราะว่าพระอาทิตย์มันตกเที่ยงคืนยังสว่างอยู่เลยนะ เออ ก็จะเป็นธรรมชาติแปลกๆนะคะ